สวัสดีครับ พบกับผม รายการ ทั่วไทยไปกับ บิ๊กแอ๊ด นำข่าวดีข่าวบุญกุศลบารมี เป็นสิริเป็นมงคลยิ่งนัก งานกฐิน สามัคคี งานทอดกฐินสามัคคี ที่นี่ที่นี่ ที่วัดแห่งนี้ ชมกันชัดๆครับ วัดแห่งนี้วัดแห่งนี้ วันเวลาชัดเจนเลยครับ เป็นบุญกุศลยิ่งใหญ่สำคัญ มากมายทีเดียว หนึ่งปีมีหนึ่งครั้ง หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะครับ วัดหนึ่งมีได้ ครั้งเดียวในปีนั้นนะครับ เป็นพุทธานุญาตจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระเมตตาอนุญาต แก่วัดต่างๆ เป็นบุญกุศลที่เพื่อแผ่ยังพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ตั้งแต่อดีต มาจนถึงปัจจุบันวันนี้ และต้องบอกว่าวัดแห่งนี้วัดแห่งนี้ มีความ ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์มานาน เป็นที่ประจักษ์ กับลูกศิษย์ลูกหา ญาติโยมผู้ศรัทธาในวัดแห่งนี้ มีประสบการณ์ ปลอดภัยโชคดี มีโชคมีลาภ มีชีวิตใหม่ที่ดีรุ่งเรืองของวัดแห่งนี้แหละครับ ผมเองนำเรื่องราวข่าวดีบุญกุศลแบบนี้ นะครับครูบาอาจารย์ท่านสอน สั่งไว้เป็นมงคลมากๆให้พิจารณาดูแล้วงานบุญกุศลสามัคคีกตัญญูกตเวทีบุญสืบอายุพระพุทธศาสนา ถวายผ้ากฐินสามัคคีแห่งนี้ เป็นมงคล เป็นมงคลเป็นสิริเป็นมงคล ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ ตั้งนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบอธิษฐาน ถวายเงิน ถวายปัจจัยร่วมบุญกุศล หรือแม้กระทั่ง ตั้งจิตด้วยความศรัทธา อนุโมทนาสาธุ ท่าน กับวัดนั้นวัดนั้นวัดนั้นนะครับ ก็ได้บุญเช่นเดียวกันนะครับ แต่อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ฝากไว้นะครับ ไปกันครับ ไปทำบุญกันครับ ที่วัดนี้ วัดแห่งนี้ วัดแห่งความศรัทธา วัดแห่งความรุ่งเรืองศักดิ์สิทธิ์ที่มีมานาน เป็นสิริมงคลกับลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธามานานนะครับ เป็นมงคลมากๆ บุญยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่ อธิษฐานอะไรสำเร็จโชคดี นะครับ สำเร็จโชคดี จริงๆ วันนี้ก็ฝากไว้ครับ ขอความเป็นสิริมงคลโชคดีร่ำรวยเฮงๆสมความปรารถนา เป็นสิริมงคลเกิดขึ้นกับท่านตั้งแต่วันนี้เวลานี้ ไปตลอดกาล ให้สมมาตรปรารถนาทุกประการ วันนี้ฝากไว้นะครับ กับงานกฐิน สามัคคีที่นี่ที่นี่วัดแห่งนี้วัด ที่นี่ที่นี่ วัดแห่งนี้ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ไปครับ ไปทำบุญกันครับ ไปกันครับ ไปกันครับ อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ รายการทั่วไทยไปกับพี่แก๊สนะครับ ก็ กราบอนุโมทนา อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุกับทุกท่านด้วยครับ สาธุสาธุครับ